อ่ะก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อาญาครูบาอ้นน้อยได้มีโอกาสมาที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเราจะพามาดูพระธาตุยาคูเนาะ บริเวณพระธาตุยาคูเนาะรอบบริเวณก็จะมี อิฐที่กองเรียงรายน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างในสมัยนั้น ที่ถูกเรียงด้วยอิฐเนาะลักษณะที่เราเห็นนี่แหละ อาจจะมีการการ กรรมวิธีการในสมัยนั้นในสมัยโบราณเนาะ อันนี้ที่เราเห็นก็คือองค์พระธาตุที่ยังสมบูรณ์อยู่ เนาะยังสมบูรณ์อยู่เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆบริเวณเนาะรอบบริเวณองค์พระธาตุก็จะมีคำบูชาองค์พระธาตุยาคูเนาะ รอบๆบริเวณก็จะมี หินเนาะหินคล้ายๆหลักเสมาเนาะที่บ่งบอก ขอบเขต องค์พระธาตุนั่นเอง องค์พระธาตุยาคูเนาะคำว่ายาคูก็ ความหมายก็คือพระสงฆ์นี่แหละในสมัยนั้น พระธาตุยาคูก็ เป็นชื่อของพระเนาะได้ความศรัทธาพระพระผู้ใหญ่ชั้น ผู้ใหญ่ที่ได้รับความนับถือจากพุทธศาสนิกชนในสมัยนั้น ก็เรียกว่ายาคู หรือพระมหาเถระนั่นเอง หรือว่าพระสงฆ์ที่ได้รับการยกย่องเคารพของคนในสมัยนั้น องค์พระธาตุยาคูก็จะมีทางขึ้นทั้งสี่ทิศทั้งสี่ทิศเลยแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ท่านมีป้ายติดไว้ห้ามห้ามขึ้นเพราะว่ากลัวแผ่นมันจะพังทลายเนาะอิฐก็เก่าแล้ว ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่เนาะด้านข้างขององค์พระธาตุ ยาคู บรรยากาศก็วันนี้ก็ลมแรงเนาะลมแรงมากลมพัด นี่เป็นบริเวณด้านหน้าขององค์พระธาตุยาคู ก็จะมีการแสดงร่ายรำเมื่อมีงานเนาะงานก็ช่วงเมษาพฤษภาที่เขาเขาจัดทุกปี นี่ก็จะเป็นหอ พระอุปคุตเนาะพระอุปคุตคอยปกปักรักษา คุ้มครองเพราะพระอุปคุตเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มันบอกว่าตามตำนานเนาะ ก็ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าขององค์พระธาตุ ยาคูเนาะพระธาตุยาคู แล้วก็จะมีป้ายเนาะป้ายที่บอกประวัติความเป็นมาขององค์พระธาตุยาคูเป็นไปเป็นมายังไงในยุคไหนเนี่ยก็จะมีป้ายบอกถ้าใครไปก็ไปอ่านได้เนาะ ลักษณะเด่นของพระธาตุยาคูก็คือนี่แหละธงทุงเนาะเป็นทุง ที่มีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่นเป็นทุงสามมิติเป็นทุงอะไรอู้เยอะแยะมากมายเป็นเรื่องเด่นของเรื่องทุงอันนี้ก็จะเป็น เฮือนอีสานโบราณ ที่ยุคสมัยโบราณเนาะเราเดินเข้ามาก็จะมี แต่ละอำเภอเนาะแต่ละอำเภอเขาก็จะติดอำเภอนั่นอำเภอที่เป็นเอกลักษณ์ ของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ก็อาจจะเป็นชนเผ่าภูไทยชนเผ่า อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะ มาถูกดีไซน์ออกแบบให้อยู่ในใน บริเวณองค์ พระธาตุยาคูเนาะพระธาตุยาคู เราก็จะได้เห็นแต่ถึงความ เป็นอยู่วิถีชีวิตเนาะบ้านของคนในสมัยโบราณเขาก็จะเอามาไว้ณบริเวณนี้เนาะ ก็จะมี เมืองเป็นเมืองอะไรต่างๆที่เขาจะเขาจะใส่ไว้ตรงนั้น ก็อาจจะเป็นช่วงหน้าหน้างานเนาะงาน นมัสการ องค์พระธาตุยาคูก็จะมีแต่ละอำเภอเนาะนี่เฮือนยางตลาดเนาะก็จะเป็นของอำเภอยางตลาดเนาะจะเป็นชื่อของแต่ละ อำเภอนั่นเองเนาะตอนนี้มันไม่มีงานเขาก็เลยไม่ได้จัดตกแต่งอะไรแต่ว่าก็คงจะอยู่อย่างนี้ เขาก็ให้คนไปถ่ายรูปไปอะไรได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุงกัน
โอ้ สวดมนต์พร้อมบ่คุณยาย โอ้ไปตามม้วนแท้ บ่โอ
เพิ่นเอาหนังสือมาแจกก็เลยท่อง
้ โอ้ก็เลยท่อง อันนี้เฮ็ดเองบ่
จ้า
เฮ็ดขายบ่นี่นะ
จ้า
อันอันละร้อยบ่นี่
จ้า
โอ้บ่แพงตัวละเนาะ
จ้า
ฮะ บ่โอ้ พระธาตุยาคู คือเห็นป้ายว่าวัดคือบ่มีวัดบ่หรือวัดอยู่ทางใด
วัดอยู่ทางในบ้าน
อ๋ออันนี้เป็นอันนั้นเพิ่นซื่อ
พระธาตุอยู่ทางนอกบ้านค่ะอันวัดอันก็เป็นวัดป่าไหมค่ะ
อ๋อจ้าจ้า โอ้ แต่เวลาเขาจัดงานเขามาจัดอยู่พี่บ่คุณยายอ๋อโอ้เจ้าก็เฮ็ดงามตัวละเนาะ ฮะบ่
แม่เจ้าค่ะ
ร้านน้ำกันเบิดบ่นี่นะ
สามล้านสี่ล้าน
โอ้พระครูสิทธิการโกวิทบ่ เออเจ้าคณะตำบลหนองเอียนเพิ่นว่าเพิ่นมาดูเพิ่นว่ามาเฮียนเฮ็ดอันนี้นำหมู่เจ้านี่ล่ะ บ่ อ๋อโอ้ เออเนาะ
จ้าจ้า
โอ้อยู่หม่องมันบ่ค่อยแพงปานใดตัวเนาะ
จ้า
อยู่บ้านข่อยเขาเขาก็มีคนเฮ็ดขายอยู่ดิ
สอง
แต่ว่าบ่ได้เด้ละร้อยหนึ่งนี่บ่ได้ดิ โอ้ เอาอันนี้ สั่งแล้วส่งสั่งแล้วส่งก็ได้เนาะ มีเบอร์ติดต่อพร้อมแม่นบ่
จ้า
โอ้ส่งอีกราคาหนึ่งบ่หรือราคาเท่ากัน เอออ๋อเฮาก็บวกเพิ่มเนาะ อืมบวกค่าส่งแล้วเพิ่มก็ได้
ออกอีกก็ได้ตัวจักให้มันเป็นจักสองถุงเลย
เสียค่าเช่าอยู่บ่คุณยาย
บ่จ้า
อ๋อเพิ่นให้อยู่
ถ้าการเฮ็ดเองนะขนาด
อ๋อซุ่มก็เฮ็ดเอาเอง
จ้า บ่ได้ลงทุนเฮ็ด อันนี้ก็แม่นมันบ่
อ๋อเป็นของอบตบ่จัดสรรน่ะคุณยายหรือของผู้ใด
กันยามเฮามีงานมีหยังเพิ่นจังเก็บค่าน้ำค่าไฟนี่ค่ะ
อ๋อของอบตบ่
ของเป็นของเทศบาล
อ๋อของเทศบาลอ๋อ
ยามบ่มีงานบ้าน
อืมอืม
เทศบาลของเทศบาลนี่แหละเจ้าค่ะ
เอาเขียนเบอร์ไว้ให้นำเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า นี่
เอาผู้ใดมาพระธาตุ พระธาตุหยังก็พระธาตุยาคู
พระธาตุยาคูค่ะ
เออเอาแวะอุดหนุนได้เด้อนี่บ่แพงเด้
สามสามเป็นเก้า
ไม่แพง ราคาหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งนี่โอ้ให้คอยเฮ็ดขายคอยก็บ่เฮ็ดเอง <laughs> กว่าสิได้แต่ละอันเนาะ
สามหก เก้า
อืม
สิบสิบสอง
เออ
สิบสองนี่แหละ
เบิ่งวิธีการทำเนาะนี่คุณยายเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
จ้า นี่อัน สีที่สองสีแรกใส่ไปแล้ว
อ๋อ เฮาสิใส่สีหยังก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ แล้วแต่มัก
แต่เฮามัน
อืม
มาแม่แหลมมาเฮ็ด เพิ่นเบิ่งนำ
เอาสิเอาเบอร์ให้เอ่อเพิ่นนี่จ้า
บ่เออ อ่ะสาธุสาธุคนละห้าสั่ง
ต่อมานี่ละจ้า
เป็นเท่าไหร่แล้วนี่ บ่ โอเค
อะไรมันถือให้มันสอง
พันสอง
จีนี่เบิ่งคุณยายเฮ็ดเนาะกว่าจะได้แต่ละอันนี่ก็
โอ้บาดมาห้อยพี่ค่ะมันคักบัดเคียนยังบ่เท่าใด
โอ
บ่เคียนบ่ปานใดได้ได้
บาดห้
้
ไว้อยู่
อยส่วนสิมาห้อยอัน
บัดห้อยซั่วสิได้โอ้
เนาะ
ส่วนสิครบหา
ถุง
แต่ละต้นแต่ละอันนี้มันก็ต้องหาหากิ่งหา
โอ้
หาย่อย
ไม้กับเราเองบอกคุณแม่
<laughs> ไม่จ้างเขาเฮ็ดค่ะซื้อ้เขา
โอ จ้าจ้า
ผู้ยังนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเอง
โอ้ผู้เพิ่นมีเวลาเพิ่นเฮ็ดเอาเนาะ
แม่นผู้เพิ่น มีเวลาเพิ่นก็เฮ็ดเอง
อืมเอาสาธุสาธุ
ติดนี่ติดกาวตัวค่ะ
อ๋อมันยังอยู่นะ
มันจังเฮ็ดง่าย
อ๋อ โอเค
อาจารย์มาจากทางใดก็ค่ะ
คำสะอีมุกดาหารพุ่นละอืม
โอ้ที่ อืม